สวัสดีครับ พบกับลุงอนันต์ Channel อีกแล้วนะครับคลิปนี้นะครับลุงอนันต์ก็จะมาติดตั้งตัวอัดหน้าจอแบบธรรมดาของ Samsung นะครับ มือถือ Samsung บางรุ่นนี่เขาก็มีตัวอัดหน้าจอมาให้เราเนาะหรือเราไปดาวน์โหลดจาก Play Store นะแต่ลุงอนันต์ต้องบอกไว้ก่อนนะ Samsung บางรุ่นก็ติดตั้งไม่ได้นะครับถ้าใครชอบก็โหลดติดตั้งไปเลย เพราะว่าตัวติดตั้งอัดหน้าจอตัวนี้ไม่หนักเครื่องนะครับ ไม่มีลูกเล่นอะไรเพียงแต่อัดหน้าจอได้ปกติ ตัวอัดหน้าจอเนี่ยทุกรุ่นนะจะไม่อัด จอขณะที่เราสนทนา เสียงคู่สายได้เนาะทุกรุ่นเลยนะครับนะก็การเล่นเกมอะไรก็ปกตินะนะครับ ก็ตัวนี้เป็น A22 5G นะครับลุงอนันต์ใช้ A30 J4 Plus J6 แล้วก็ J8 นะครับ ติดตั้งตัวอัดหน้าจอได้แล้วก็ A03 นะครับ ก็ติดตั้งตัวอัดหน้าจอได้ บางรุ่นที่ผมไม่ได้เอ่ยขึ้นมาเนี่ยไม่แน่ใจว่าติดตั้งได้หรือเปล่านะครับ ก็ ลุงก็จะไปตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวลุงจะแปะไว้ให้นะครับ ลุงก็จะ ค้นหานะครับ นี่ถ้าเราเข้ามาอย่างนี้มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับปุ๊บ เปิดในเบราว์เซอร์นะครับเปิดในเบราว์เซอร์ เปิดเข้าไปปุ๊บจะเห็น2ตัวนี้นะครับ แตะตัวแรกก่อนเลยนะครับปุ๊บแล้วก็ดาวน์โหลดนะครับเขาก็จะถามว่าแอปพวกนี้มันอันตรายนะครับ คุณจะติดตั้งหรือไม่ อันนี้ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแล้วนะว่าคุณเลือกจะติดตั้งหรือไม่ติดตั้งนะครับ ส่วนตัวผมก็ใช้แอปตัวนี้มา 4 ปีแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับดาวน์โหลดต่อไปนะครับปุ๊บ จบทีนี้เรามาตัวที่2นะครับ เราก็ดาวน์โหลดเหมือนเดิมนะครับ รอให้ตรงนี้มันขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ มือถือ Samsung บางรุ่นมันก็ติดตั้งไม่ได้เนาะบางรุ่นเขาก็มีตัวอัดมาให้นะครับ ใครใช้ Samsung A52 5G นะครับ มีตัวอัดหน้าจอมานะครับ เพราะว่าผมเคยใช้อยู่นะครับแล้วก็จัดเก็บนะครับนี่ก็ดาวน์โหลดไปนะครับปึ๊บนะ เสร็จแล้วนะครับ เราก็กดออกไปเลยนะครับ ปึ๊บทีนี้ให้เราไปที่ไฟล์ส่วนตัวนะครับ นะครับ ไปที่ไฟล์ส่วนตัวเลยนะครับ ตรงนี้ไฟล์ส่วนตัวเรานะครับ จิ้มเข้าไปนะ นี่ก็จะเห็น ขึ้นมาอย่างนี้2อัน หรือของใครไม่เห็นก็มาที่ดาวน์โหลดนะครับจะเห็นตรงนี้เห็นไหมครับเราก็ดาวน์โหลดติดตั้งนะครับ ติดตั้งไปนะครับ นี่ เสร็จปุ๊บมาตัวที่2นะครับติดตั้งไปนะครับ นี่ เสร็จแล้วพอเสร็จแล้วเรากดออกเลยนะครับ รูดหน้าจอลงมานะครับ รูดลงมาให้สุดนะเราจะเห็นตรงนี้นะครับ ตัว N นะครับ เห็นไหมจิ้มเข้าไปนะครับ นี่เห็นไหม ปึ๊บเข้าไป ทีนี้ เรามาดูว่ามันมาหรือยังนะครับ นี่นะครับเห็นไหมตัวอัดหน้าจอเรานี่นะครับ เราก็ใช้นิ้วมือเรานะครับ แตะเข้าไปอย่างนี้นะครับให้มันลอยมาอย่างนี้เราลากมันมาเลยนะครับ ลากมันมานะครับ ลากมาเก็บไว้ แล้วก็เรียบร้อย นะครับปึ๊บทีนี้เราจะใช้งานเราก็ จิ้มเข้าไปก่อนนะครับ จิ้มเข้าไปสักพักให้มันดีดเข้าไปที่ระบบนะครับเรามานี่นะครับ คุณภาพเสียงนะครับ สูง เสียงบันทึกนี่นะครับ เราใช้ เสียงของระบบและไมโครโฟนนะครับ เท่านี้ เราก็จะมาบันทึกหน้าจอดูนะครับ แป๊บหนึ่งนะ ว่ามันจะโผล่มาหรือเปล่า นะครับ เห็นไหมพอจิ้มเข้าไปปุ๊บยินยอมไหมนะครับเห็นไหม นี่ แต่ว่า วิดีโอที่เราอัดหน้าจอเนี่ยปกติพอเราอัดเสร็จปุ๊บตัวนี้มันจะไม่เก็บอยู่ในแกลเลอรี่เหมือนเมื่อก่อนเนาะเพราะว่ามือถือมันมีการอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ มันก็จะไปอยู่ที่ไฟล์จัดเก็บนะ นะครับปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ ปกติมันจะดูได้เลยทีนี้ให้เราไปที่ ไฟล์ส่วนตัวเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้มาตรงนี้จัดเก็บภายในนะครับปึ๊บนะครับจัดเก็บภายใน เนี่ยนะครับ เราก็มาตรงนี้ DCIM นะครับ จิ้มเข้าไป นะครับ ตรงนี้เลยนะครับนี่ ผมอ่านไม่ออกหรอกนี่ไอวิดีโออะไรเนี่ยตรงนี้นะครับ จิ้มเข้าไป นี่นะครับ ไฟล์ที่เราอัดหน้าจอนะครับ จะอยู่นี่หมดเลยนะครับ นี่นะครับ ลองเล่นดูนะครับ
แต่ว่า วิดีโอที่เราอัดหน้าจอเนี่ยปกติพอเราอัดเสร็จปุ๊บตัวนี้มันจะไม่เก็บอยู่ในแกลเลอรี่เหมือนเมื่อก่อนเนาะเพราะว่ามือถือมันมีการ
เห็นไหมครับ ก็แค่นี้เองนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อนๆแบบว่าเอ๊ะทำยังไงนะครับ เราจิ้มตรงนี้นะย้ายวิดีโอนะครับ ย้ายมาที่นี่หรือ ให้เราไปลงตำแหน่งที่เราจะเก็บไว้นะครับ ไว้ที่ไหนก็ได้นะครับ ตามที่เราจะเก็บไว้นะครับประมาณนี้เนาะผมก็เดี๋ยวถ้า ทำไม่เป็นในตอนย้ายวิดีโอไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีอีกคลิปหนึ่งนะครับ จะมาสอนเนาะคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าทำยาวๆไปเดี๋ยวเพื่อนๆจะรำคาญเราเนาะรอติดตามคลิปหน้าในการย้ายวิดีโอออกนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ